เราจึงกำจัดเขตแห่งวัดป่าห้วยรินถิ่นคนบุญ เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การทำจิตภาวนาเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การที่จะสั่งสมกองบุญกองกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยก่อนที่จะ ถึงกาลเวลาร่างกายแตกสลาย อย่างนั้นจิตวิญญาณของลูกของหลานนะที่ลูกหลานเขาได้ฝันเห็นนะก็เพิ่งรับทราบตามในนี้นะ ถือว่าเป็นญาติก็ของลูกของหลานด้วยนะ ให้รับทราบตอนนี้หลวงปู่จะให้กลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวเกี่ยวข้องไปโปรดนะ จุดใดก็ตามนี่ขอให้ลูกรู้ตามในนั้น จะเป็นกระแสสว่างเอ้ยลำแสงสว่าง ที่เป็นกระแสพุ่งออกมา นั่นแหละให้เราตามลำแสง กระแสนั้นเข้าไปก็จะไปเห็นจุดนั้นจุดนั้นแล้วก็เข้าไปช่วยกันให้ใช้อำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ใช้ฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่มีฤทธิ์เดชใดๆในสามแดนโลกธาตุ ไม่มีเวทมนต์กลคาถาใดๆในสามแดนโลกธาตุที่จะเหนือฤทธิ์เดชของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้ ขออำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จงทำลายสิ่งอัปมงคลทั้งหมด ขอให้ลูกไปพูดอย่างนี้ สถานที่ต่างๆที่เป็นญาติของเราที่มีแสงสว่างนั้นก็จะถูกทำลาย อันตรธานสิ้นไปจิตวิญญาณกลุ่มนั้นก็จะออกมาได้หมด แล้วค่อยขนกันมารวมตัวกันที่นี่ ขอให้รูปตามให้พูดตามในนี้ ให้ใช้อำนาจของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจพระรัตนตรัยโดยแต่เดียว ประกาศเลยไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ไม่มีอำนาจใดๆฤทธิ์เดชใดๆเวทมนต์กลคาถาใดๆที่จะเหนือฤทธิ์เดช เหนือเวทมนต์เอ้ยไม่มีฤทธิ์เดชใดๆเวทมนต์กลคาถาใดๆในสามแดนโลกธาตุนี่ ที่จะเหนือหรือ เกินกว่าพระพุทธเจ้าได้ มีแต่พระพุทธเจ้านั้นที่เหนือกว่า ฤทธิ์ก็เหนือกว่า ไม่มีเวทมนต์กลคาถาใดที่จะปราบพระพุทธเจ้าเราได้ ปราบพระธรรมพระสงฆ์ได้ แม้แต่ที่มืด พระพุทธเจ้าก็ยังสามารถที่จะทะลุไปหมด ด้วยพระเมตตาที่เป็นแสงสว่างแห่งธรรม เห็นไหมล่ะโลกันตานรกก็สว่างได้